ยืนคุยกันตั้งนาน action ปุ๊บกรี๊ด
พอไบร์ทถือปุ๊บเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อรายการแล้วนะ Love Love แทนนะ
เป็นไร
กล้องมันแคบเข้าใกล้ๆหน่อยไม่ต้องเขิน
ไม่ได้ยังไม่ได้ลงผิวเลย อ่ะพี่ไบร์ทพี่วินรู้จักภาษาใต้บ้างปะ
ครับครับ ไม่ค่อยรู้เลย
ผมไม่รู้เลยอ่ะ
แล้วรู้จักสาวใต้บ้างไหม
รู้จักคนเนี้ย
นี่ แป๊บนึงลาไปแล้วสวัสดีค่ะมีคนหึงมีคนหึงแล้วพี่วินรู้จักไหม
ไม่รู้จักเลยครับ
หมายถึงสาวใต้รู้จักเปล่า
รู้จักครับ
อยากให้ฉันสอนภาษาใต้คำว่าอะไรบ้าง
หิวข้าว
เหนื่อยอีกตายนี่
ฮะ
ฮะมันแปลว่าหิวได้ยังไง
พูดจริงเหรอ
พูด
เหนื่อยตาย
เหนื่อยตายนี่
จริงเหรอจริงเหรอเหนื่อยคือ
เหนื่อยเหนื่อยแปลว่าหิวอีตายก็คือแบบหิวมากจนจะตายอ่ะให้พูดอย่างนี้มันไม่ได้นะเรามีวัดชายอยู่ตรงนี้ได้ดูใช่ปะที่ฉันเล่นกับนิกกี้เป็นสารวัตรชายเวอร์ชันภาคใต้สารวัตรชายอะไรสารวัตรชายเดี๋ยวเราจะลองให้ไบร์ทกับวินเล่นเป็นแบบเออทายกับสารวัตรเวอร์ชันภาคใต้หน่อยดีกว่าเราจะยกซีนจูบให้ล้มมาเหมือนกัน
ดู มันไม่สนใจ
หนึ่งสองสาม
สารวัตรสารวัตรไอ้หัวกรอก
มึงมีอะไร
มึงมีอะไร คือมึงมีอีแรงไอ้ไรก็แคบแคบที่กูแคบ
ได้ได้จ้าวา
สวัส
แล
แลกกูพันนีกูจูไปอยากให้ไปเลยฮัลโหลย
แลกูพัน แลกูพันนี่กูจูบให้ยักษ์หายไปแล้วเลย
ลงต่ำหน่อยลงต่ำ
กูจูบให้ยักษ์หายไปแล้วฮัลโหลคือ
พี่ทายพี่ทายปิดด้วย
ไอ้ไรก็ไม่รู้แม่ไอ้หัวครอก
ได้แค่นี้โอเค เลิกกูไปโชว์แล้ว ขอบคุณไบวินนะขอบคุณค่ะ โอ้ย